สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ซีรีส์ C++ วันนี้เราจะมาคุยกันในเรื่องของ Function and Linkage นะครับ ซึ่งก็คือว่าเราจะมาดูว่าฟังก์ชันเนี่ยมันมี linkage แบบ internal หรือ external ยังไง โดย default แล้วเนี่ยฟังก์ชันมันจะมี linkage แบบ external นะครับ หมายความว่าถ้าสมมติว่าคุณประกาศฟังก์ชันไว้ในไฟล์ใดก็ได้ แล้วก็ไฟล์อื่นก็สามารถจะเรียกใช้ฟังก์ชันนั้นได้เลยนะครับ ง่ายๆ โดยปกติแล้วเนี่ยถ้าคุณเรียกใช้ฟังก์ชันจากไฟล์อื่นเนี่ยคุณก็แค่เรียก prototype มันก็พอ หรือว่าคุณจะใส่ extern ก็ได้จะเป็น optional นะครับ โอเคครับ ผมพูดนี้หมายถึงอะไรเรามาสร้างก่อน สมมุติว่าในที่นี้ ผมต้องการจะใช้ฟังก์ชันที่สร้างมาจากไฟล์ print นะครับ ซึ่งดังนั้นใน main เนี่ย ถ้ามันเรียกฟังก์ชันจากไฟล์ print เนี่ย ผมก็จะต้องมีฟังก์ชันที่อยู่ในไฟล์ print ก่อน ดังนั้นฟังก์ชันในตรงนี้ผมก็จะมีตรงนี้ก็แค่ send x เฉยๆนะครับผม get x ก็ได้ ตรงนี้ก็จะมี int get x int x จากนั้น definition ของมันก็ไม่มีอะไรเลยครับ ก็แค่ return x แค่นี้แหละครับ จบ ผมก็จะ save ผมก็จะลอง run ดูนะครับว่าตรงนี้มีอะไรบ้าง จะลอง run ดูนะครับ เห็นไหมครับ เรา run ผ่าน โอเคครับ แล้วถ้าผมอยากจะใช้ get x เนี่ย ผมก็จะต้องมี definition ของมัน ใช่ไหมครับผม โอเคครับ definition ของมัน ก็คือ ตรงนี้นะครับผม สมมุติว่าผมจะใช้ตรงนี้ ก่อนอื่น ถ้าสมมติว่าผมไม่มี definition มันนะครับ cout get x แบบนี้ครับ สมมติว่าผมเป็น 45 ถ้าผมจะลอง run ตัวนี้ดูจะได้ไหมนะครับ ผมจะลอง run ดูเห็นครับบอกว่า get x was declared in this scope ก็ทำไมล่ะ เพราะว่าผมบอกว่ามันเป็น external linkage แล้วทำไมตรงนี้มันหาตรงนี้ไม่เจอใช่ไหมครับ ก็อย่างที่ผมบอกไว้หลาย ๆ ครั้งนะครับ ซึ่งก็คือว่าถ้าสมมุติว่าคุณจะใช้อะไรก็ตามใน main เนี่ย คุณก็จะต้องมี prototype มันก่อน คุณจะต้องบอกให้ compiler รู้ก่อนว่าใน main เนี่ยมันใช้อะไรได้บ้าง ถ้าสมมุติว่าคุณ include print.h คุณก็ใช้อะไรก็ได้ที่อยู่ใน print.h ถ้าคุณไม่ได้ประกาศตรงนี้ คุณก็ไม่สามารถใช้ได้ดังนั้น ถ้าคุณต้องการใช้ getx คุณก็จะต้องบอกว่ามันมี getx อยู่นะ ซึ่งก็คือ int นี่ครับ getx ตรงนี้ก็จะเป็น int x นะครับผม แค่นี้นะครับ จบผมจะลองรันดูนะครับ เห็นไหมครับ มันก็รันผ่านก็ได้ 45 เอ๊ะทำไมล่ะ ตัวนี้ไม่มี definition เลย มีแต่แค่ prototype แบบนี้ครับ C++ เนี่ย มันจะเล่นซ่อนหากับฟังก์ชัน prototype กับฟังก์ชัน definition อย่างนี้ว่า โอเคนะ ถ้ามันมีฟังก์ชัน declaration เนี่ย ก็คือว่า การประกาศฟังก์ชันหรือว่าจะเป็นฟังก์ชัน prototype เนี่ยแบบนี้นะครับ มันก็จะหาว่าฟังก์ชัน definition มันอยู่ตรงไหนนะครับผม ถ้ามันรู้ว่า อ๋อ ฟังก์ชัน definition อยู่ตรงนี้ มันก็โอเค ไม่มีปัญหา ดังนั้นตรงนี้หมายความว่าคุณจะมี prototype กี่อันก็ได้นะครับผม ถ้าสมมติว่าคุณมี prototype แบบนี้นะครับผม ผมจะ copy ผมก็จะวางแบบนี้นะครับผม แล้วคุณก็จะมี prototype อยู่ตรงนี้นะครับผม หรือว่าแล้วคุณก็จะมี prototype อยู่ใน .h แบบนี้นะครับผม ก็ไม่มีปัญหาอะไรผมกด save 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 แล้วผมก็จะลองรันดู เห็นไหมครับ ไม่ว่าคุณจะประกาศ prototype กี่อันก็ตาม แต่ว่ามันจะต้องมีdefinition แค่อันเดียวเท่านั้นอยู่ตรงนี้ ถ้าสมมติว่าคุณมี definition อีกอันนึง มันก็จะขึ้น error ขึ้นมาทันทีเลยนะครับผม ผมจะลองรันดู เห็นครับบอกว่า redefining of getx แค่นี้นะครับผม ถ้าคุณต้องการให้ฟังก์ชันเนี่ย มันใช้เป็นแบบ internal linkage คุณจะต้องทำยังไงนะครับผม แต่ก่อนอื่นผมขอลบ mess ที่ผมทำก่อน <laughs> ซึ่งก็คือตรงนี้นะครับผมint x ทำไมเยอะแยะจังหมดแบบนี้ครับผม โอเคครับ ถ้าสมมุติว่าคุณอยากให้ไอเนี่ยไอ getx เนี่ย มันใช้ได้แต่เฉพาะในนี้อย่างเดียวนะครับผม คุณจะต้องทำยังไง ไม่ให้มันใช้ตรงนี้ได้ ถ้าตรงนี้ผมรันมันรันผ่านใช่ไหมครับ เพราะว่าตรงนี้มันเป็น external แต่ว่าถ้าสมมติว่าผมจะทำตรงนี้ให้มันเป็น internal ผมจะต้องทำอย่างนี้ครับ ผมต้องใส่ static มัน แค่นี้นะครับผม ผมจะลองรันดู เห็นไหมครับ มันก็จะบอกว่า undefined reference to getx เพราะว่าไอ้ static อ่ะมันไม่มี external linkage นะครับ ดังนั้นไอ้นี่มันจะพยายามหาว่า definition ของตัวนี้อยู่ตรงไหนใช่ไหมครับ ในเมื่อมันหาไม่เจอ เพราะว่าตัวนี้มันเป็นแบบ scope มันอยู่แค่ในไฟล์นี้ ลิงก์มันอยู่แค่ในไฟล์นี้ มันไม่ลิงก์ไปข้างนอกดังนั้นไอ้ตัวนี้มันก็จะลิงก์มาไม่ถึงไอ้ตัวนี้นะครับผม โอเคครับ ถ้าสมมติว่าผมก็คือว่า getx เนี่ยใช้ในนี้ได้ ถ้าสมมติผมจะลองพิมพ์ตัวนี้นะครับว่า getx แบบนี้นะครับ ก็จะเป็นอะไรก็ว่ากันไป แบบนี้นะครับผม แต่ก่อนอื่นที่เราจะพิมพ์ตรงนี้เรามาใส่เครื่องหมายที่ให้ดูชัดเจนก่อนว่าเราใช้ print x นะแบบนี้นะครับผม แค่นี้แหละครับ โอเคครับ จะลองรันดู เห็นไหมครับ มันก็รันไม่ผ่านอีกบอกว่า getx was declared in this scope นั่นก็คือเหตุผลว่าเราทำการ definition มันตรงนี้ครับ ถ้าเราอยากให้มันรู้จัก getx เราก็จะต้องมี prototype ของมันตรงนี้ก่อนนะครับผม ถ้าคุณไม่มี prototype คุณก็จะต้องทำการ declare ก็ definition อยู่ข้างบนตรงนี้ ดังนั้นมันก็จะรันได้ ในที่นี้ผมจะทำเป็นแบบ prototype อยู่ตรงนี้นะครับ ซึ่งก็คือ ก๊อปตรงนี้มาเลยนะครับ compiler พอมัน compile นี้มันก็จะรู้จักแล้วว่า อ๋อ มันอยู่ตรงนี้นะ มัน getx มันคือฟังก์ชันนะ แล้ว definition อ่ะ มันก็จะหาอยู่ข้างล่างนี้นะ แบบนี้นะครับ ผมจะลองรันดูเนี่ยแป๊บนึงครับ บอกว่า end line was declared in this scope endl โอเคครับ ลืมตัว l compiler ครับ ขอโทษครับ แบบนี้ครับ อะไรอีกอ่ะ อ๋อ เห็นไหมครับ บอกว่า undefined reference to getx ดังนั้นถ้าสมมติว่าผมมีตรงนี้ผมก็จะรันผ่านนะครับผม ผมจะลองรันดู แต่ว่าตรงนี้ไม่เป็นไรนะครับผม น่ะ เห็นไหมครับผมก็จะรันผ่าน ที่ผมบอกว่ามันเป็น extern เป็น optional หมายความว่าอะไร หมายความว่าอย่างนี้ครับ สมมติตรงนี้คุณไม่ใช่ static ใช่ไหม ดังนั้นไอ้ตัวนี้ของคุณมันก็จะเป็น external linkage ใช่ไหมครับ แล้วถ้าสมมติว่าคุณต้องการให้ไอเรียก getx จากไฟล์ข้างนอกเนี่ย คุณก็ทำการใส่แบบนี้ครับ ก็คือ extern แค่นี้แหละครับ extern int getx ตรงนี้ก็หมายความว่าโอเค ในโปรแกรมนี้นะ มันจะต้องใช้ getx นะ แบบนี้ ซึ่งเราก็อยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับ getx แล้วจากนั้นมันก็จะบอกว่าเนี่ยนะ มันมาจากข้างนอกนะ แค่นี้นะครับ ผมจะลองรันดู คุณจะใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้นะครับ extern ถ้าคุณใส่มันก็เราก็จะเห็นภาพได้ชัดกว่าว่าโอเค มันจะไปหา getx จากข้างนอก ถ้าคุณไม่ใส่ก็ไม่เป็นไรครับผม โอเคครับ เรามาดูคุณสมบัติพิเศษของ inline function กันก่อน ถ้าสมมุติว่าผมมีฟังก์ชันอยู่ในตรงนี้นะครับผม สมมติจะมีฟังก์ชัน int retrieve แค่นี้นะครับ แล้วตรงนี้ก็จะเป็น int x แค่นี้นะครับ แล้วตัวนี้ก็จะมี cin x cin x แบบนี้ครับ ก็แค่นี้ครับ return x ผมจะลองรันดูเกิดอะไรขึ้น เห็นไหมครับ มันบอกว่าในตรงนี้ cin was declared in scope โอเคครับ s โอเค โอเค standard ตรงนี้เรียกว่า scope resolution ครับ ผมจะพูดอีกทีนึง มันคืออะไร เห็นไหมครับ มันบอกว่า multiple definition of retrieve int แต่ก่อนอื่นนะครับ ขอแก้ไขภาษาอังกฤษนิดนึง R E T R E V โอเคครับ retrieve น่าจะผ่านละ โอเคครับ multiple definition of retrieve int มันหมายความว่าตรงนี้ใน main cpp เนี่ย มันก็ include print.h แล้วก็ใน print cpp เนี่ย มันก็จะ include print.h ดังนั้นถ้ามัน include ตรงนี้ ดังนั้นมันก็จะต้องมี int retrieve อยู่ในนี้ แล้วก็มี int retrieve อยู่ในนี้ มันก็จะขึ้นเนี่ยครับ มันก็จะลงเอยด้วยกัน multiple definition ถ้าเป็น inline function มันจะมีคุณสมบัติลิงก์พิเศษนะครับ ก็คือ inline แบบนี้นะครับ ถ้าผมรันดูเราก็จะรันผ่านนะครับผม เพราะอะไรครับ เพราะว่าตัวนี้มันไม่ใช่ฟังก์ชันนะครับ มันเป็นแค่วิธีบอกให้คอมไพเลอร์สร้างฟังก์ชันจากมันนะครับผมสำหรับในวิดีโอนี้มีอะไรสงสัยก็สอบถามได้ข้างล่างครับ มีเวลาว่างก็จะเข้าไปตอบแล้วเจอกันในวิดีโอหน้าครับผม สวัสดีครับ